You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับผม HillyX กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะสอนเพื่อนๆ solo boss ต่างๆนะครับในอ่า One Piece Grand Piece Online นะครับ เป็น map One Piece นั่นเอง ซึ่งอ่าแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือคุณภาพดีมาก โอเค ซึ่งอาจ bug เกมนี้มันอาจจะเยอะหน่อยนะ ซึ่งผลแสนเรานี่ก็อ่าใช้ bug ได้นั่นเอง โอเค ก็ไม่เชิง bug หรอก มันเป็นเทคนิคนะครับ เทคนิค skill เนาะ โอเค บอสตัวแรกนะครับที่ผมเนี่ยจะโซโล่นะครับ นั่นก็คือบอสไฟนะครับ บอสไฟเนี่ยเอาไว้ปลุกหนวดขาวเนาะ ซึ่งอ่าหนวดขาวเกิดอย่างอ่าหนวดขาวคือตัวนี้นะครับ แบบนี้เลย โอเค คือเราถ้าเรากดเนี่ย เนี่ยกดตัวทีมันไปเนี่ย คือมันจะไม่ตื่นนะครับ คือเราอะต้องได้ไฟนะครับ คือเราต้องไปปราบบอสไฟก่อน แล้วเราจะได้ไฟของบอสไฟมาเนี่ย งงปะเออ คือเราเนี่ยจะได้อ่าตัวปลุกนะครับ เออ เรียกตัวปลุกแล้วกันเป็นกลมๆเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่อ่าเกาะนะครับ ไม่เชิงเกาะเขาเรียกว่าอะไรมารินฟอร์ดนะครับมารินฟอร์ดเบส จี วัน นะ โอเค ก็ตรงนี้เลยบอสตัวแรกที่เราจะไปตีก็คือบอสไฟนะครับ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ ถ้าใครพลแสงก็จะสบายหน่อยนะ โอเค โอเคเพื่อนๆ เมื่อมาถึงห้องนี้นะครับ ผมเนี่ยจะ skill นะครับ ให้มอนเนี่ยมันตายหมดเนาะ ผมเนี่ยจะเหลือมอนไว้ตัวนึงนะครับ ให้มอนเนี่ยมันรอดรอดตัวนึงเนาะ โอเค ปึ๊บแบบนี้ ตายหมดนะครับ คือตอนนี้เหลือนักดาบ นักดาบรอดนะครับ หรือเปล่า โอเคนะ เหมือนนักดาบตัวนี้จะรอดเนาะ โอเค เพื่อนๆก็รอดนักนักดาบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนขัด skill อ่ะ โอเค เพื่อนๆก็รอนักดาบตัวนี้นะครับเดินมาแบบนี้ โอเค แล้วก็อย่าลืมรับ quest ด้วยนะครับ คือไม่รับ quest เนี่ยมันก็ได้ของเนาะ แต่แนะนำว่าให้รับ quest ดีกว่าได้เงินได้เวลนะครับ โอเค เนี่ยเพื่อนๆก็ล่ออ่าตัวตัวดาบนะครับ โอเค เพื่อนๆขึ้นมาปุ๊บบอสมันจะล็อกเราเลย โอเค เอาตกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาใหม่ก่อน โอเค มันจะลำบากงี้นะครับ โอเค ถ้าเราทำได้มันก็จะสบาย เนี่ยแล้วเราแล้วเราก็ล่อตัวอ่า ตัวดาบนะครับ มามายืนอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ลงไปนะเพื่อนๆฮะติดติดยากมาก เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอเค เราก็ล่อล่อ กดบล็อกไว้เลย โอเค ล่อล่อล่อเข้ามุมนี้ โอเค โอเค แล้วแล้วมันก็จะติด แล้วมันก็จะติดนะครับ อ่า มันจะติดอยู่ข้างบนนะเพื่อนๆ ตัวดาบ โอเค แบบนี้ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะครับ ชั้น อ่า ชั้นนี้นะครับ แล้วก็ให้ยืนอยู่บนคานนี้เนาะ แล้วเนี่ย เอาเมาส์นะครับ ชี้ ชี้ตรงเสานี้นะ แบบนี้ถ้าถ้าไม่โดนนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยอ่า เอาเมาส์นะครับ ไปชี้ตรงเพื่อเห็นประตูตรงนี้ใช่ไหมคือตรงกลางของประตูเนี่ยแล้วก็ขยับขึ้นไปนะครับ ให้มันโดนเสาตรงนี้เนาะแล้วกด Z นะครับ แบบนี้ อ่ามันจะมีสองจุดนะครับ ถ้าอ่าจุดแรกไม่โดนก็จุดที่สองนะครับ ถ้าจุดที่สองไม่โดนก็จุดแรกนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็จะทำแบบนี้นะครับ ไปประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะครับเดี๋ยวบอสไฟมันก็จะตายนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับ กด Z ไปเนี่ยยี่สิบ ครั้ง โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ผมเนี่ยจะอ่าไม่ฆ่าให้มันตายแล้วกัน เราไปดูบอสต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่เกาะอารองแล้วนะครับ คือเราจะโซโล่อารองใช่ไหมคือเพื่อนๆเนี่ยต้องหาอ่า ดาบนะครับ หรือจะใช้ โลโลคุชุโลคุชิกิแบบผมก็ได้นะครับ โอเค ผมจะใช้ดาบกับผลเนาะ แล้วก็อ่าเรากดตัว J เข้าไปเลย รับ quest ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่รับนะ โอเค อย่างแรกนะครับ เราก็เตะมันเลยปึ๊บผลแสง แล้วมันก็จะพุ่งมาหาเรา แบบนี้นะครับ เราก็หันหน้าเข้าเข้ามุมกำแพงนะเพื่อนๆ แล้วก็ตีมันแบบนี้ แล้วก็กด skill แบบนี้นะครับ แล้วก็อัดมันกำแพง อัด skill C ใส่กำแพงเลยนะครับ แบบนี้ แบบนี้ step การเล่นก็มีแค่นี้นะ ดูเลือดสิลดไป น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ได้ ทำอย่างนี้นะครับ สิบ รอบนมอนมันก็ตายนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมให้ดู stack ว่ะ เนี่ย แล้วก็รอ เสียงมันอาจจะน่ารำคาญหน่อยนะ โอเค มันก็จะหมุน อ่ะยังไม่หมุน โอเค หันหน้าเข้ากำแพงแบบนี้นะ ปึ๊บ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  แทงนิดนึงครับ โอเค แล้วก็ อ่า ถ้าเราพลาดนะครับ เราก็กด F ป้องกันไว้ แล้วก็ตีมัน โอเคผม ผมจะอัดมันนะครับ อีกรอบนึง แบบนี้เนาะ อ่า สี่ครั้งนะครับ เลือดก็จะเหลือประมาณหกสิบ โอเค ประมาณนี้ การโซโล่อาลองนะครับ อ่า ผมจะไม่ฆ่ามันให้ตายนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน โอเค ต่อไปนะครับ บอสต่อไปผมเนี่ยจะสอนเพื่อนๆโซโล่กราวิตี้นะครับ หรือเอาเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยก็ได้นะ โอเค เราไปดูเกาะกราวิตี้กันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เกาะกราวิตี้แล้วนะ เกาะกราวิตี้เนี่ยคือเราตายแน่นอน ให้เพื่อนๆเนี่ย save ไปเลย ผม save ไปละ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ อ่า เออผมให้ลืมดู ผม ลืมให้ดู stack นะ stack ของผมนะครับ stamina อยู่ที่ อ่า ร้อยเก้าห้านะครับ แล้วก็ defense นะครับ defense นี่จริงๆ อัพแค่ร้อยห้าสิบก็พอเนาะ หรือร้อยนึงก็ยังมีนะครับ ร้อยนึงก็ อ่า คือถ้า ถ้าเราโซโล่ปุ๊บ แล้วคือ mana เราหมดเนี่ย คือวิ่งลงน้ำเลยครับ ตายเลยครับ แล้วก็มาเกิดใหม่ ส่วน Devil Fruit นะครับ ผมแนะนำเป็น ห้าร้อย ก็พอเนาะ ไม่ต้องไปอัพเป็นเจ็ดร้อยขนาดนั้น ถ้าอัพไปเจ็ดร้อยเนี่ย ก็คือมันจะเผาแรงขึ้นนะครับ ตาม skill แต่จริงๆ เอาแค่ห้าร้อยก็พอเนาะ ห้าร้อยเนี่ย คือลูกเตะ ลูกเตะอาเตะแสงเนี่ย มันจะ damage อยู่ที่ร้อยนึงนะครับ เผาทีละสิบห้า ยี่สิบห้า ประมาณนี้ แล้วก็อ่าผมก็ไปอัพ ซอสนะครับ แล้วก็ โลคุชิกินะครับ โอเค เราก็จะอ่าใช้แค่ผลแสงนี่แหละ โซโล่กราวิตี้นะครับ ถ้าเสียงคีย์บอร์ดเข้าก็ขออภัยเนาะ แล้วผมจะ หันไมค์ไกลๆคีย์บอร์ดเลยแล้วกัน โอเค อ่า อย่างแบบโซโล่คนเดียวนะครับ คือ อ่า ผมจะอธิบายก่อนโซโล่คนกับโซโล่เพื่อนเนี่ย มันจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ แค่มีเพื่อนเนี่ยมายืนช่วยนะครับ คืออยู่ตรงเนี้ย ให้เพื่อนยืนช่วยอยู่ตรงเนี้ย เออ โอเค เดี๋ยวผมจะแบบโซโล่ก่อนแล้วกัน กด skill R นะครับ เตะมันไปก่อนรอบนึง แล้วมันก็จะ อ่า ปล่อยอุกกาบาตมานะครับ แบบนี้ เราก็หลบนะ เราเราหลบเป็นแบบวงกลมนะเพื่อนๆ หลบแบบ เออ อย่างนี้ กระโดด กระโดดเอานะ โดดสูงๆ โดดสูงจากพื้นสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าติดพื้นเนี่ยมันจะโดน damage นะครับ โอเค แล้วฟูจิมันก็จะตกนะครับ แล้วเราก็มายืนตรงนี้ให้ฟูจิมันตก ตกขอบนะครับ โอเค พอ อ่า มันรีกลับก็ทำใหม่นะ โอเค ผม skill โดนลูกน้องมัน โอเค ลาก ลากลูกน้องมาด้วยเลย อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจัดการลูกน้องมันก่อน โอ้ย โอ้ย ลำบากครับ โดน โอเค ฟูจิมา ลงไป โอเค เรียบร้อย ก็เราก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็กด อ่ะ เรา เรา เรากระบาด <coughs> แล้วก็กด skill Z นะครับ แบบนี้ โอเค โดนขัด อันนี้ <laughs> อันนี้โดนขัดนะ โอเค ถ้ามันฟูจิปล่อยอุกกาบาตมาเราจะกระโดดนะครับ โดดประมาณสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ แบบนี้ แล้วกด Z นะครับ เผามันแบบนี้เนาะ เราอย่าไปใกล้มันมากก็ได้ ห่างๆมันหน่อย โอเค แบบนี้นะครับ ถ้ามีเพื่อนช่วยเนี่ย คือเราเนี่ย เดี๋ยวผมหลบอุกกาบาตแป๊บ อุ้ย โอ้โห กูแตก เรียบร้อยไปมันฆ่าเลย อ่า เลือดมันก็ลดไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ นี่แค่ skill เดียวเองนะครับเนี่ย เออ ผมก็ skill R ไปสัก สองสามรอบตะเกีย การโซโล่ อ่า บอสกราวิตี้นะครับ คือ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง สิบแปด นาทีนะครับ ผมเคยเร็วสุด สิบ สิบห้า นาทีนะ ผมไม่รู้ว่า อ่า คนอื่นมันจะเร็วเท่าผมหรือเปล่า โอเค แต่ว่าผลแสงโซโล่ง่ายกว่านะครับ แต่หนวดขาวนี่ผลแสงโซโล่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้นะ โอเค ผมเตะมาใหม่ เพื่อนๆจริงๆเพื่อนๆจะจัดการลูกน้องก่อนก็ได้เนาะ เราค่อยมาจัดการฟูจิก็ได้ โอเค ผมจะปล่อยมันตก โอเค มันก็จะดึงเรานะ โอเค มันก็ตกละ แบบนี้นะครับ ปล่อยมันอุกกาบาตนะ ให้มันอุกกาบาตไป ให้มันอุกกาบาตไปลูกนึงก่อน โอเค แบบนี้ เดี๋ยวทำใหม่ ปึ๊บ โอ้ย มันอันติคุณผู้ชม โดด โดดวนนับ โดดวน โดดวน โอ้ เสียงเกมดังมากเลย ผมต้องผ่อนเสียงเกมมาไม่ไหวละ โอเค ปล่อยมาลูกนึง ผ่อนเสียงเกมแบบ โอเค แบบนี้นะครับ โอเค พอมันปล่อยอุกกาบาตนะเพื่อนๆก็โดดแบบนี้อ่ะเพื่อนๆเนี่ย skill มันยัง cooldown อยู่ใช่ไหมคือเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอ่าเลเซอร์ใส่มันนะเพื่อนๆเพื่อนๆรอให้มันอุกกาบาตมารอบนึงก่อน แบบนี้แล้วก็กระโดดสามครั้ง สองถึงสามครั้งแล้วก็ Z อย่างนี้นะครับ คือปกติตอนผมทำเนี่ยมันไม่โดนขัดอย่างนี้นะแต่นี้เป็นไรไม่รู้โดนขัด อยู่ดีก็โหดเฉอัดคลิปอยู่ดีก็โหดเฉเลยฟูจิ โอเคแล้วก็ skill Z ไปนะแบบนี้ โอเคมันจะได้ประมาณอ่า หกสิบเจ็ดสิบประมาณนั้นนะครับเรามันจะปล่อยอุกกาบาตมาเนี่ยปล่อยอุกกาบาตมาแล้วก็โดดแบบนี้ โอเค แล้วเราก็รอให้มัน skill อ่า อุกกาบาตอีกรอบนึงนะ แล้วก็ค่อยกด Z โอเคแล้วก็โดดหนึ่ง สองโอ้มันมัน ulti บ่อยมากคุณผู้ชม แนะนำครับอย่าอย่าโดดสูงมากครับถ้าโดดสูงเนี่ยฟูจิมันจะกลับนะเห็นไหมเนี่ยกลับไปจุดเกิดจุดเดิมเลยอันนี้ผมโดดสูงไปนะ โอเคผมก็โดดใหม่ผมก็รอมันใหม่ โอเคแต่มันก็ตก อ่าฮะโอเคตกละ ทำอย่างนี้ไปนะครับประมาณอ่า อุ้ยอุกกาบาตมันดักหน้าผม ทำแบบนี้ไปประมาณสิบห้านาทีนะครับ โอเคอันนี้ผมพลาดเยอะนะนี่ ผมอ่ามัวแต่พูดไม่ได้ค่อย ได้ดูตัวเกมครับโอเค ตั้งใจแป๊บผมตั้งใจแป๊บ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเลือดเหลือเท่าไหร่นะอันนี้ผมใช้ไปสี่ห้าครั้งละผมเลเซอร์ใส่มันไปสี่ห้าครั้งละ อย่าเพิ่งกด Z นะครับ รอมันอุกกาบาตอีกรอบนึง โอเคแล้วก็โดด เอ้าผมโดดผิดนะ โอเคเสียงคีย์บอร์ดคลิปนี้อาจจะดังมาก พอถึงหกสิบนะครับหกสิบฮิตปุ๊บเราโดดใหม่ โอเคอันนี้ไม่ถึงนะ อย่าอย่าไปใกล้ลูกน้องมันมากนะครับประมาณนี้อยู่ยืนอยู่ประมาณนี้นะ โอเคอาจจะมองไม่เห็นมันมืดนะครับ โอเคผม หาอุกกาบาตนะแล้วก็เดินแล้วก็วิ่งวนเอ้แล้วก็โดดวนนะครับเราจะโดดสูงมากถ้าโดดสูงมากเนี่ย อ่า ฟูจิโทระนะครับมันจะกลับไปจุดจุดเดิมนะ โอเคเผื่อบางคนยังไม่รู้อ่าเรียบร้อย เราก็ skill Z ไปนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเลือดดีกว่าว่าเลือดมันเหลือเท่าไหร่ โอเค น่าจะเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆก่อน เปิดฮาคิ นี่นะครับเหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้เลือดมัน ก็ง่ายๆครับเทคนิคแบบนี้โอเคบอสตัวต่อไปนะครับผมเนี่ยจะไปสอนอ่า solo boss กระต่ายแล้วกัน โอเคไปดูบอสตัวต่อไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่อ่าทางเข้าไป เกาะมนุษย์เงือกนะครับโอเคเพื่อนๆก็ซื้อล็อกโพสไว้ด้วยก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วก็ อ่าถ้าใครมีผลปีศาจนะครับก็ซื้ออันนี้เนาะ อ่าเขาเรียกว่าอะไร bubble ลูกโป่งนะครับ แบบนี้ ถ้าใครเนี่ยมนุษย์เงือกแล้วไม่มีผลปีศาจเนี่ยอาจจะสบายหน่อยนะ วิธีเข้านะครับอ่าเพื่อนๆจะเข้าตามผมก็ได้ผมเนี่ยจะเข้าแบบช้าๆแล้วกัน โอเค เมื่อลงมาสุดแล้วนะครับเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายปุ๊บอ่าเจอเจอทางใช่ไหมเข้าทางนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่าพอมาอยู่ตรงนี้แล้วก็กด spacebar ขึ้นนะครับอ่าจะเป็นทางขึ้นแบบนี้เนาะเห็นเห็นกันหรือเปล่าภาพอาจจะมืดนะครับ โอเค พอเรามาตรงนี้ปุ๊บนะเราจะเห็นทางอ่าเราจะไปอ่าข้างหน้าหรือจะไปด้านซ้ายเลยนะครับให้ไปทางตรงกลางด้านหน้านะครับแบบนี้แล้วก็ พอเดินตรงมานะครับมันก็จะมีทางอ่ากำแพงนี้เนาะเพื่อนๆก็ชิดกำแพงไปเลยก็ชิดกำแพงไปเลย โอเคพอมาถึงตรงนี้ก็จะเจอทางแยกอีกนะครับตรงไปเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานี่ก็จะเจออ่าทางตรงนี้นะครับมันก็จะอาจงงๆหน่อยเนาะมันจะเป็นประมาณสี่แยกเนาะเพื่อนๆก็เลี้ยวซ้ายแบบนี้มา โอเคพอมาถึงสุดทางนี้แล้วก็กด spacebar ขึ้นนะครับ อ่าอาจจะงงๆนะต้องอ่าต้องใช้ความชำนาญนะครับเล่นต้องเล่นอ่าต้องเข้ามาหลายรอบนะ โอเค ตัวอ่าที่สี่นะครับผมเนี่ยจะตีเนปจูนนะครับโอเค ขั้นแรกเนาะให้เพื่อนเนี่ยอ่า รับ quest ก่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่นะไม่รับ quest มันก็ได้ของนะครับเข้าไปในอ่านี้นะแล้วก็กด skill ใส่มันแบบนี้ ให้มันล็อกเรา โอเคแล้วก็กดบล็อกไปนะครับแบบนี้ โอเคมันล็อกเรามันล็อกเรานะนะครับ แล้วก็อ่าเดินมาตรงนี้เนาะ แบบนี้ อันนี้ผลอื่นก็ทำได้นะครับไม่ใช่แค่ผลแสงเนาะแต่ผลแสงเนี่ยไวสุดนะครับ โอเคพอเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กด skill อ่า Z นะครับ อ่านะครับตอนนี้ตอนนี้มันมันยังไม่เห็นผมนะเดี๋ยวผมไปใกล้ๆมันก่อน โอเคอ่ามันล็อกผมละมันปล่อยฉลามมาแล้วนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้น อ่าเซ็ก skill ใส่ไป โอเคแล้วก็มันยืนอยู่บริเวณนี้นะครับใกล้ๆตรงนี้เนาะ โอเคมันอาจจะปล่อย skill มาสัก skill นึงนะครับมันเป็น skill ฉลามอ่ะมันทะลุมันทะลุกำแพงนะครับซึ่งไม่เป็นไรเนาะถ้าใครเลือดเยอะ ถ้าใครเลือดน้อยก็กด F อ่าป้องกันนะครับบล็อกได้โอเคแล้วก็กด skill Z นะครับแบบนี้ โอเคแบบนี้นะครับ อ่าลากลากลงไปเลยนะครับแบบนี้ แบบนี้เนาะโอเคแล้วก็แค่ยืนนิ่งๆนะครับกด Z โอเคถ้าตัวเราขยับนะครับเราก็หาหามุมหามุมหามุมเล่นนะครับ โอเคประมาณนี้ ก็กด skill Z ไป โอเคประมาณนี้นะครับให้มันขึ้นฮิตเนาะ ประมาณแปดสิบฮิตนะครับอ่าถ้าโดน skill แบบนี้นะครับตัวเราเนี่ยสมมติตัวเราเนี่ยโดน skill ปุ๊บแล้วขยับมาอย่างนี้นะ เพื่อนๆก็เดินเดินมาแบบนี้ให้เดินมาติดกำแพงเลยแล้วกด skill Z ไป แบบนี้นะครับโอเคการโซโล่เนปจูนก็จะมีประมาณนี้นะโซโล่ครั้งหนึ่งก็อ่าแปดนาทีถึงสิบนาทีนะครับกด skill Z อย่างเงี้ยไปประมาณยี่สิบครั้งนะครับกว่ามันจะตายเนาะโอเคก็คร่าวๆนะครับแบบนี้เนปจูนอ่ะมาดูตัวต่อไปครับตัวต่อไปก็คือเรียวนะครับผมอาจถูกชื่อถูกหรือเปล่า อ่ากด skill ผิดโอเค เรียวนะครับจะอยู่ข้างบนตรงเนปจูนเนาะถ้าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ save นะครับ save spawn นี่ให้ save ตรงนี้เนาะ save ตรงนี้ save spawn จะได้เกิดตรงนี้เนาะ โอเค เรียวนะครับอ่าเพื่อนๆเนี่ย skill R ใส่มัน ปึ๊บแบบนี้ แล้วมันจะแล้วมันก็อาจจะปล่อยฉลามมานะแต่อันนี้ฉลามมันตายแล้ว ปุ๊บเราก็ปล่อยให้มันโดน skill ไป ให้มัน skill โดนเราไป แล้วก็โดดมาตรงนี้นะครับ มาโคมไฟตรงนี้ อ่าแล้วก็หันหน้าลงนะ หัน อ่า อ่า ยังไงอะเออ หันหน้าลงอะลงสุดเลยนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ อ่า กด Z นะครับ แบบนี้ แล้วก็เล็งๆดูนะ ประมาณไหน ประมาณนี้เนาะ โอเค เราจะกดแค่ skill Z กับ skill R นะครับ คือบางครั้งเนี่ยเรียวมันอาจจะตีเราโดนเนาะ คือมันจะแบบ มันจะชึ่งมา เออ skill ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ skill ที่แบบมันชักดาบอะแล้วมันแบบจะไปทางตรงยาวๆอะแล้วมันก็จะกด skill อ่า ล็อกเรานะ เป็น เป็น อ่า รัศมีเขียวๆแบบนี้เนาะ ถ้ามันปล่อยฉลามมานะครับ แล้วกด skill R แบบนี้ R กับ Z เท่านั้นนะครับ ง่ายๆเลย โอเค แล้วก็กด skill Z แบบนี้ไปนะครับ คือเรียวเนี่ยจะตีง่ายหน่อยนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะ กดประมาณ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ สิบ สิบกว่าครั้งนะครับ กด skill Z สิบกว่าครั้ง โอเค ผมใช้ไปแล้วสองครั้ง โอเค ถ้ามันปล่อยฉลามมานะครับ แล้วก็กด skill R เนาะ แบบนี้ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็กด Z เนี่ย แค่นี้แหละครับ โอเค บอสเรียวกับบอสเนปจูนก็จบเพียงแค่นี้ละ เราไปดูบอสตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ ผมแถมแล้วกัน อ่า วิธีการตีบอสลิงกับบาร์กี้เนาะ คือมันใกล้กันนั่นแหละ โอเค แล้วก็มาบอส แล้วก็มา อ่า ตรงที่บอสลิงอยู่นะครับ โอเค อ่า ผมแถมให้นะ อันนี้ก็แล้วก็กด skill Z นะครับ ใส่บอสลิงนะครับ ตัวนี้ บอสกอริลล่า ใช่ โอเค ประมาณสองครั้งนะครับ บอสกอริลล่าก็ตายนะครับ คือมันเนี่ยไม่ได้ฮิวเลือดนะเพื่อนๆ มันเลยตายง่าย โอเค เรา skill Z นะครับ cooldown อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ผมแถมให้นะ ผมเพราะผมเห็นผ่านพอดีนะ กลัวคลิปมันจะสั้น โอเค เรียบร้อย ครับก็ตายครับ เดี๋ยวก็ตาย นี่ อ่ะ ผมได้กอริลล่าคิงคลาวด้วยนะ โอเค เพิ่งได้ใหม่เลย เพราะว่าผมตีไป โอ้ หลายตัวนะ กว่าจะได้ เอ้ย ก็ยังไม่ได้ อันนี้ผมได้มาละ ก็ใช้แทน อ่า น่าจะใช้แทนหน้ากากหรือเปล่า หรือไม่ก็หมวกกระต่ายนะ โอเค เราไปดูบอส อ่า บาร์กี้กันเลย โอเค Orange Town นะ Orange คนบ้านไหนเนี่ย โอเค แล้วก็ไปเลยนะครับ ผลแสงมันก็อาจจะบินไวหน่อยนะ ผมไม่รู้ฟีนิกซ์บินไวหรือเปล่านะ แต่ผลแสงก็ไวอยู่ แต่ถ้า mana เยอะก็ ยาวๆอะครับ เฮ้ย ทำไมมันไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเกาะ หรือยังไม่ถึงเนี่ย นะครับ อ๋อ ถึงละ โอเค บอสบาร์กี้นี่ตีง่ายนะครับ ง่าย เชิงไปเชิงง่ายมากเลย ง่ายๆ แต่ไม่ง่ายมากนะ โอเค อ่ะ แล้วก็ skill นะ ให้โดน อ่า โดนหมดเลยก็ได้ ตีแบบนี้ เรา เราเนี่ยยืน ยืนอยู่บนหลังคาใช่ไหม ให้เนี่ยมันตรง ให้ ให้ ให้เราตัวเราเนี่ยให้มันยืนตรงกับประตูนะครับ เพื่อที่จะล่อให้มันเข้าไปประตูเนาะ โอเค ล่อ ล่อให้มันเข้าไปประตู อ่า โอเค พอเข้าไปประตูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มายืนตรงนี้ โอเค แล้วก็ skill นะครับ แบบนี้ อย่างนี้นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะเข้าไปยัด skill C ใส่มันก็ได้ นี่แล้วแต่เพื่อนๆเลย โอเค ผมจะเข้าไปยัด skill C ใส่มันแล้วกัน เออผมขอปิดเสียงก่อน เสียงมันดังมาก โอเค เข้าไป โอเค แล้วก็ <coughs> ให้มันอยู่มุม พออยู่มุมปุ๊บ ก็ยัดเลย เฮ้ย เพื่อนติดเคาน์เตอร์ โอ้โห skill ติดเคาน์เตอร์นะ โอเค เราลืมไปว่าดาบฟันไม่ได้นะ โอเค ล่อล่อใหม่ ล่อใหม่ ล่อเข้าไปใหม่นะ โอเค บากี้จะตีง่ายเลยนะครับ เอ้า ไม่เตไม่เดินตามมาเหรอเฮ้ย เข้าไป เข้าไป เออ แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้นะ แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าแบบนี้ง่ายกว่านะ โอเค เล็งดีๆนะครับ skill Z นี่คือ โอ พี โอ พี มาก โอเค เราจะเตะไปสักลูกก็ได้ สักรอบก็ได้ สักลูกเลยล่ะ โอเค เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย เกือบครึ่งละ โอเค ผม skill C ผม cooldown นะ ผมจะเข้าไปยัดมัน โอเค มานี่บักกี้ แต่ผมตีตีไม่ได้ดีกว่า เอาหมัด หมัดต่อยมันก่อน มันบล็อกอะ ปึ๊บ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  เตะมันรอบนึง ก็ skill ผมละอย่างชอบเลย skill C มันเนี่ย มันชอบ bug นะครับ skill C กับ skill X อะถ้าอยู่ในธนาคาร ไอธนาคารอะไรล่ะ ธนาคาร ธนาคารอะไร อาคาร เออ อาคารแคบๆนะครับ มันก็ อ่า มันก็จะแบบนี้แหละ โอเค จริงๆอะไปอยู่ข้างนอกง่ายกว่า เออ โอเค ปึ๊บ ผมกลัวคลิปสั้นมากเลยผมเลยมาอันนี้ โอเค ตีบากี้ไปนะครับ ตายยังไงก็ตายนะครับ skill skill Z ห้าครั้งหกครั้งก็ตายละ พอๆกับบอสไฟนะ แต่บอสไฟเหมือนจะถึกกว่าเล็กน้อย เอ้า ลูกน้องเกิด โอเค ผม เดี๋ยวผมจัดการลูกน้องก่อน โอเค ก็ตีอย่างนี้นะครับ โลเกียตีไม่เข้า โอเค เรียบร้อย ผมไม่ได้หาเองนะ ผมปีศาจผมไปซื้อเขามา ดวงไม่มีนะครับ หาไม่ หาผลโลเกียไม่เคยเจอ จริงๆผมว่าจะเอาโลเกียอะไรก็ได้ไง แต่ผมก็ อ่า ถ้าอยากได้ อยากได้อัน ถ้าอยากได้อันโลเกียเนี่ยก็อยากได้อันที่ดีที่สุด ก็เลยไปซื้อมานะ แสง ก็แพงอยู่ เกือบเก้าร้อยบาทนะครับ ผมมา ผมไปต่อราคาเขามา นิดๆหน่อยๆ แปดร้อยแปดสิบ อะไรประมาณนี้ โอเค บากี้ก็ตายนะ เราไปต่อที่ อ่า เกาะกระต่ายเลยนะครับ เอา เกาะกระต่าย อ่ะ ซื้อล็อกรถไปด้วย ชื่อว่าอะไร อีโลป่ะ นี่ อีโลนะครับ ปึ๊บ ไปทางไหนทางนี้ อ่ะ ไปเลย ผมอยากรู้มาก ผมไม่ได้ไปดูเขารีวิวอะว่า อ่า ฟีนิกซ์มันบินไวมากไหม แต่จริงๆมี hoverboard ก็โอเคแล้วนะ ใช้ gravity อะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยากใช้นะ gravity อะ แต่ผมไม่มี hoverboard ไง โอเคแล้วก็มาถึงเกาะกระต่ายแล้วนะครับ โอเค map ไม่โหลดนะ โอเคโหลดละ เกาะกระต่ายอ่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างง่ายนะกลางๆไม่ยาก เอ้าไม่ตามผมโอเคแล้วก็ตีมันล่อมันมานะตรงนี้นะครับเพื่อนๆล่อแล้วล่อให้มันมาตกตรงหลุมตรงนี้นะตรงอ่าแหลมตรงหลุมตรงเนี้ยเออ พอมันไข่นะครับแล้วก็มากระโดดแบบนี้ เพื่อนๆมองเห็นอ่าเห็นภาพใช่ไหม คือแบบ โอเคเดี๋ยวผมให้ลูกน้องมันอันนี้ก่อน อ่าลงไปปุ๊บแล้วก็กด skill C นะครับเอ้ย skill Z นะครับแบบนี้ เผาไป เผาไป แบบนี้นะครับ พอมันปล่อยไข่นะครับแล้วก็มามายืนอยู่ตรงตรงตรงเนี้ยเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยให้ให้ไข่ให้ตัวที่มันอ่าลูกน้องมันออกมาจากไข่เนี่ยตกลงไปนะครับแบบนี้อ่ายังมีเหลืออยู่ตัวนึงนะผมทำให้ดูอ่าแบบนี้ ให้มันตกลงไปอ่ามันก็ตกลงไปนะครับง่ายๆเลยแค่นี้ ถ้ามีเพื่อนช่วยมันก็อาจจะอ่าเร็วหน่อยนะครับเพราะเราเนี่ยจะให้เพื่อนตีปุ๊บมันล็อกเพื่อนใช่ไหมแล้วก็อัด skill C นะครับยัดใส่มัน โอเคแล้วก็โดดโดดอย่างนี้นะ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีรถขายของมาผ่านบ้านผม โอเคครับอัดใหม่นะเสียงมีเสียงแทรกนะครับโอเค โอเคแล้วก็ตี skill เหมือนเดิมนะครับ skill R แบบนี้เนาะ ล่อมันมา โอเคพอมันไข่แล้วก็เนี่ยโดดอยู่เงี้ยย่องย่องอยู่เงี้ย แล้วมันตกลงไป ก็ประมาณสิบนาทีนะกว่าบอสก็ตายจะตายนะครับก็เกือบเกือบสิบนาทีสิบนาทีก็ประมาณนั้นแหละ โอเค โอเคก็แค่ประมาณนี้นะ มีแค่นี้ครับ พอไข่มาแล้วก็โดด โดดตรงหลุมเนี่ยอย่างเงี้ย โดดโดดอ้าวอ้าวโดนลูกลงอ้าว โอเค คือมันเสกลูกน้องมันมานะถ้าไข่มันระเบิดไข่ระเบิดมาแตกนะก็มีแค่นี้นะครับตีบอสกระต่าย โอเคเดี๋ยวผมให้ดูเลือดว่าเลือดเหลือเท่าไหร่ ผมก็ใช้ skill Z ไปประมาณ หกเจ็ด ครั้งนะ เลือดเหลือ อุ้ยโอ้กาดแตกเลยเหรอ ทุบแรงมาก เลือดเหลือประมาณ เดี๋ยวผมผมไม่ไม่ให้ผมดูเลย เอ้ยฮัลโหลตาย ไม่ ไม่ผมจะตาย เดี๋ยวมันก็เหลือประมาณประมาณแปดสิบนะครับโอเคเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่า โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้กันหรือเปล่าครับอ่าการที่ผมเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเกมเล่นนะครับจาก All Star นะมาเล่น GPO นะครับหรือ Grand Piece Online นั่นเองก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะที่ผมสอนเพื่อน solo boss ต่างๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของผมนั่นเองแล้วก็ อ่าจบคลิปนี้ไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปวิดีโอใหม่นะครับบ๊ายบาย